ต้นหน้ากับปอด้วยต้นหน้ากับว่าเออ
Ooh,
ได้อยู่นะครับผม
doing good man. No, not you.
อ่าสวยครับ
The bogey.
สวยครับผม
Yeah.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่อู๋หลู Channel นะครับ เกมเมอร์คนเมืองนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Forza นะครับ Horizon โฟร์ นะครับผม กับรถของดอมินิกทอเรตโตนะครับทุกคน <laughs> หนัง Fast and the Furious นะครับผม ผมได้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาแต่งพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับผม นี่เป็นสภาพรอบๆนะครับ ดำสนิทเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยนะครับ ไปกดออกจากมุมกล้องก่อน กลับไป จะเป็น Charger อาร์ ที นะครับ ปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหกเก้า โอเค ไป พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะครับ อัปเกรด คัสตอมนะครับผม โอเคไป เอ่อ เรามาแต่งด้านนอกกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ด้านหน้า ใส่ได้ไม่มากนะครับผม <laughs> ใส่ได้ชิ้นเดียว โอ้ไม่ ไป แต่ก็ใส่ครับ วิ่งหลัง ใส่อยู่ครับผม เจ็ดแค่ท่านผู้ชม ชาร์เจอร์ครับผม ว้าว อันไหนดีวะ นี่บอก อันนี้นะครับท่านผู้ชม ไปไปไปเลือกไปเลยครับ มี body kit ก่อนเนี่ย ลองดู เราดูด้านนอกครับ มี body kit หรือเปล่า install นี่ไปก่อน ไป สี่พัน กว่า ไม่น่าจะมีนะครับท่านผู้ชม body kit เฮ้ย มีนะครับท่านผู้ชม แค่อืม เราแต่งเองก็ได้นะผมว่า ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ไป เราแต่งเองดีกว่าครับผม ไป คัสตอม โอเคไป ช่วงล่างนะครับผม ช่วงล่าง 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 อันไหนเอ่ย ช่วงล่างอยู่ไหน ช่วงล่าง ผมหาช่วงล่างไม่เจอครับท่านผู้ชม เออ เจอแล้วครับ เบรก สุดท้ายไปเลย ช่วงล่างนะครับผม อ่า เราจะใส่ช่วงล่าง drift นะครับท่านผู้ชม เราจะเอาไป drift กันนะครับ ไป ใส่ไปเลย ใส่ไปก่อนเอา ใส่ไป roll bar นะครับท่านผู้ชม โอเค ต่อไปเรามาแต่งแม็กกันก่อนนะครับผม แม็ก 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 อืม เราใส่ออฟลึกๆไหมครับท่านผู้ชม ว้าว นี่ก็สวยอยู่นะ ต้องขยายไส้นิดนึง โอเค สีทอง อืม ผมกำลังชั่งใจอยู่ครับว่าจะแต่งเป็น แนวไหนดีนะครับ เป็นฟาสภาคไหนดี ถ้าเป็นฟาสภาคแปดมันจะเป็น แม็ก อีกลายหนึ่งนะครับ เป็นแม็ก เออ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ลายประมาณนี้ แต่เป็นสีเงิน แล้วรถก็จะเป็นสีเทานะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็น ฟาสภาค เอ่อ ก่อนหน้านี้นะครับ มันจะเป็น แม็กเป็นก้านนะครับท่านผู้ชม อืม ผมว่าเดี๋ยวผมจะลองแต่งเป็น แนวภาคแปดเดี๋ยวก่อนนะครับ นัก ปาก <laughs> จะแต่งเป็นแนวภาคแปดเดี๋ยวก่อนนะครับผม นี่บอก ซ้ายนี่บอก ลายนี้นะครับท่านผู้ชม ใส่ไปเลย แล้วก็ สัดขนาดเอ้ย <coughs> ขยายสายยางนะครับ โอ้โห ใหญ่สุดได้แค่นี้เอง ไป ใส่ตอนนี้ใส่ได้ครับผม ไป ยางดีไซน์จะเป็นยางดิฟมีไหม นี่แดร็ก เรลลี่ ลายเนี้ย ไป หน้ายางใหญ่ๆไปเลยครับผม ใหญ่ๆไปเลยครับผม เออ หือ โหดใหญ่ ใส่ไป นี่คืออะไรวะ เออ กว้างๆแม่ง มันมีปรับล้อหน้ากะ เออ มันไม่มีให้ปรับล้อหน้านะท่านผู้ชม แปลกเหมือนกัน โอเค ต่อไปเราไปแต่งเครื่องเลยนะครับผม ไป แต่งเครื่องกันก่อน ใส่เต็ม ใส่เต็ม โอเคครับท่านผู้ชม แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องยนต์ เรามาดูค่าเสียหายกันเลยนะครับ เสร็จอัพไป เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับผม โอเค ต่อไปเราไปใส่ลายกันก่อนนะครับ ลาย ลายอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ Design and Paint นะครับ ไป โอ้ย จะเป็นโทนสีดำหมดเลย เดี๋ยวเราลอง search ดูนะครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ย มิซูมาจากไหนเนี่ย เออ นี่เหรอ นี่ เออ ลืมเปลี่ยนนะครับ ไป search ใหม่ มา เจอแล้ว เจอแต่ dodge เจอแต่ dodge ผมจะหาลายสีเทานะครับท่านผู้ชม ที่ฟาสแปด ที่มี อี เอ็ม พี ติดด้านหลังนะครับ โอเค ใส่ลายนี้ดีกว่า โคตรเฉียบท่านผู้ชม เฮ้ย เมาส์ นี่ไงครับ นี่ ไป เลือกลายนี้ดีกว่านะครับผม ไป ใส่ไปเลย เจ็ดเค เราไปดูรถรอบๆเลยนะครับผม ออกเลย ออกเลย ไป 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 มาครับท่านผู้ชม โอ้ แม็กสีขาว อ๋อ ลอง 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 ไป ไป บักใครเฮงตัวได้ปะ อ๋อ เออ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม มันเป็นเครื่องเดิมนะครับผม เราแค่แต่งมันเฉยๆนะครับ ไปดิฟ โอ้เดี๋ยวเราลองไปหาดิฟโซนนะครับท่านผู้ชม ผมว่ายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ท่านผู้ชม เราไปเปลี่ยนลายกันดีกว่านะครับ ไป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 แต่งใหม่ แต่งเพิ่ม แต่งเพิ่ม มันยังไม่ว้าวนะครับผม บ้านอยู่ใกล้นี่มาได้นะครับผม ไป <laughs> เกือบรอ เกือบรอ ไปไป มันยังไม่คือนะครับผม ไปที่ลายนะครับท่านผู้ชม ดีไซน์เพนท์นะครับ ไป สีดำขาดแดงด้วยครับผม เฮ้ย สีนี้ก็ได้นี่ นี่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  จัดไป เอาโอเคครับ จะให้ดีต้องไปเปลี่ยนแม็กครับทุกคน ไป อีกะท่านผู้ชม มันรอมาหน่อยหนึ่ง แม็กที่จะเปลี่ยนนะครับ น่าจะเป็น น่าจะอยู่โหมดนี่นะครับ นี่ไงครับท่านผู้ชม เย็ดแค่ ดูเขาจะฉีกดีครับ เขาฉีกบ่ เขาฉีกบ่ เฮ้ย นี่ก็สวยว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง ใส่ออฟลึกๆไหมครับผม ออฟลึกๆ ออฟลึกๆ เท่ดีว่ะ ออฟลึกๆอ่ะ นี่อ่ะ เอสเค ยังรอ บอบอบอ นี่ครับ ลายนี้ดีกว่าครับ อ่ะ ใส่ไปเลยครับผม ไป ไป ใส่ยัง อ๋อ ขยายได้แล้ว โอเคครับ ไป อินสตอลไป สามพันห้า อีกาท่านผู้ชม อ๋อ มันต้องรอจะอีกอ่ะ อ๋อ ไป พักเกียร์ชักเบรกมือ ไป สวยครับผม อะไรอยู่ในห้องเครื่องไม่สำคัญ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยมาสำคัญครับ อ่า เดี๋ยวก่อนเราจะ drift เราซ่อมรถกันก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ยใจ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  นี่นี่ ต้องเอารถคันอื่นออกมาก่อนนะครับผม เป็นการซ่อมรถทางลัดนะครับ อ่ะแอตตันมาตินไป แล้วก็เอา dodge กลับมา dodge อยู่ไหน นี่ไงครับไป มาแล้วครับผม ไปเลย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม อ๋อ ไป อ่าไหลนิดนึง ชักเบรกมือครับอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึง สวยครับผม ใครว่าอเมริกัน drift ไม่ได้ เฮ้ย ใครว่ารถอเมริกัน drift ไม่ได้ครับ ใครคุ้นหูคำนี้บ้างครับ แฟนหนังเท่านั้นนะครับที่จะเข้าใจนะครับผม เฮ้ยอูนักทิ้งกับอูโอ้ย เรียบร้อยครับท่านผู้ชม มันหน้าโม่เลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไป ที่มันโค้งคดเคี้ยวกว่านี้ดีกว่านะครับผม ตรงไหนดีครับ โอ้ตรงนี้ครับตรงนี้ครับท่านผู้ชม นี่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  มากมาก แต่ว่าไปได้ว่าไปที่นี่ได้อยู่ครับ ไปฟาทเวล
Turn around when it is safe to do so.
ไป โอ้ยมีข้างมีข้าง
In four hundred meters, turn right.
โหรถนักไงวะ อ่ามาดีครับผม โอ้
Turn right.
เขาอย่างกันนี่ ไป อาจจะดีบอาจจะดีบ
Turn around when it is safe to do so.
โอ้ ยขวางทำไมเนี่ย ดีบนะครับดีบ โอ้ มีแต่อุปสรรคนะครับทุกคน ไป เกียร์ต่ำครับไปชักเบรกมือครับ
Turn around
รถหน้ากับปอด้วย
when it is safe to do so.
รถหน้ากับว่าเออได้อยู่นะครับผม อ่าสวยครับ สวยครับผม อ่ามาดีครับผมมาดีครับมาดีครับอ่า อีกโค้งหนึ่งนะ ครับผม
Turn around when it is safe to do so.
มาแล้วครับผมมาแล้วโอ้ยโอ้ย เกือบไปแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวลองดิฟดิฟขึ้นบ้างนะครับท่านผู้ชม รอให้พวกนี้ลงมาก่อน ไปไปไปให้เขาไปไหนก็ไปไป เฮ้ยมากได้มาออกเดี๋ยวเอามากออกก่อนนะครับผม โอเค ไปไปใครจะไป ลุยต่อนะครับผม โอ้ยมากมาอยู่กันเลย สวยครับ อ่าเลี้ยงไปครับเลี้ยงไป โอเคไปต่อ โอ้ เราโดนขัดจังหวะนะครับท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ย รีบจัดสวยครับ เอาไปเลี้ยงไปครับเลี้ยงไปครับเลี้ยงไป โห รอบรถไม่พอนะครับแรงไม่พอ <laughs> อ๋อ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 นี่ก็มากจังเลยอ๋อถึงแล้ว
You have arrived at your destination.
หายเหีย โอเค อีกรอบครับท่านผู้ชมอีกรอบไปไป หมื่นแล้วหมื่นแล้ว โอเค นี่แหละโค้งนี่แหละไป ไป ไป รถหนักไงวะ สวย สวยครับ สวยครับผมสวยครับสวยครับสวยครับโอ้โห โอเวอร์สเตียอืม โอ้ โค้งนี้ตลอดเลยครับท่านผู้ชม ไปไปไป โอเค เดี๋ยวลองไปดู top speed กันดีกว่านะครับผม ไหนๆก็ เวลาผ่านมาไกลละ สนาม สนามอยู่ไหน นี่นี่นี่ที่เขาร้องกัน นี่ก็ ไหนวะ โอเค จะไปจะได้เนี่ยเดี๋ยวนี้ ฟาทาเวลเหมือนเดิมครับ ตังเก้าปั้นได้ ไป เอ็กไป โอเคครับท่านผู้ชม เฮ้ย รถเขาเป็นห้อย หายยัง หายแล้วครับ ไป
In two hundred meters, turn left.
เราจะพยายามขับทะนุถนอมให้สุดนะครับผม
Turn left.
มืดดาด มืดดาด เฮ้ย เฮ้ย ยาดี
In four hundred meters, turn left. Turn left.
เบรกเบรก ใช้กระตามไปดิฟ สวย
one hundred meters, turn left.
ไป ทีหนึ่ง สวยครับ โอ้โห ที่ข้าง ได้แผลแล้วครับผม
At the roundabout, take the first exit.
ถึงแล้วนะ ครับ
You have arrived at your destination.
อ่าถึงมากละ ถึงมากละ โอ้ย ถ้ามันมืดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอแจ้งแจ้งกันบอ โอเคครับท่านผู้ชม ในระหว่างที่ตอนมืดผมก็ได้ขับ จี ที อาร์ นะครับผม จนสว่างแล้วนะครับ เพื่อรอลองรถคันเดียวนะท่านผู้ชม ดูสภาพรถครับ <laughs> อ๋อ โอเคครับผม ไปไป เราเลือกรถ dodge Charger มาลองกันเลยดีกว่า dodge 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 โอเค อ๋อ มาแล้วนะครับผม ไป สตาร์ท สตาร์ท ยกหน้าไม่ได้นะคันนี้ <laughs> อ่า อืม โอเคท่านผู้ชม three two one go โอเคไปเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับ รถนั่งกระบะ เกียร์ห้านะครับผม เฮ้ย อ่ะสามห้าลงไป สุดหรือยังวะ โอ้โห สองร้อยแปดสิบนะครับผม เฮ้ย เอา มาขึ้นป่ะท่านผู้ชม อ่ะ ลองหอมครับ โอเคท่านผู้ชมผมว่าน่าจะเห็นผลแล้วนะครับผม เมื่อกี้ top speed ผมเห็นสูงสุดอยู่ที่ร้อยประมาณสองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับผม เราต้องน่าจะเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับผม น่าจะได้แรงกว่านี้อยู่นะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อยากให้แต่งรถอะไรก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม ไปกับภาพรถหล่อๆนะครับ บ๊ายบาย